สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 20 กันยายน 2563 ครับ คลิปนี้มายืนยันครับ ข้อมูลตรวจสอบเช็คเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้ 21 กันยายน 2563 จ่ายแน่ครับ เงินจำนวน 4,500 บาท ให้กับอสม. และก็อสส. ทั่วประเทศครับ 1,000 บาทแรกเป็นเงินค่าป่วยการอสม. ประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับ 1,000 บาทครับ ซึ่งเดิมปกติเขาจะจ่ายวันที่ 15 ตุลาโน่น แต่ว่าเดือนนี้ตัดมาจ่ายวันที่ 21 กันยา ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ แต่ 21 กันยาได้แน่นอน 1,000 ค่าป่วยการอสม. ครับ อีก 3,500 เป็นเงินตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด-19 รวม 2 ยอดก็สูงสุด 4,500 บาท ที่บอกว่าสูงสุด 4,500 บาท ก็เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้ถึง 4,500 บาท เพราะอาจจะเป็นอสม. ใหม่ เป็นอสม. มา 4-5 เดือนประมาณนี้ก็ไม่ได้ 3,500 นะครับ สำหรับค่าตอบแทนโควิด เพราะว่าค่าตอบแทนโควิดเนี่ยเขาจะให้มีนาถึงกันยาเดือนละ 500 ใครที่เป็นอสม. ตั้งแต่ก่อนเดือนมีนา ได้ครบ 7 เดือนแน่ 3,500 ใครซึ่งเป็นอสม. 3 เดือน 4 เดือนก็เดือนละ 500 ไปตามนั้น ก็บวกกับพันค่าป่วยการนะครับ จึงบอกว่าได้สูงสุด 4,500 บาทนะครับ เฉพาะคนที่เป็นอสม. มาก่อนมีนา ก่อนมีนา 63 นี่ จะได้ค่าตอบแทนโควิดครบทั้ง 7 เดือนก็ 3,500 บวกค่าป่วยการ 1,000 ก็เป็น 4,500 ครับ ใครเป็นอสม. หลังเดือนมีนามานะครับ ก็ได้ลดลงตามสัดส่วนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับ วันนี้ 20 กันยายน พรุ่งนี้ 21 กันยายน รับทุกคนครับ หวังว่ารัฐบาลคงจะไม่เลื่อน สวัสดีครับ